Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว มีความเชื่ออย่าใจฝ่อ 1 ซามูเอลบทที่ 17 ข้อ 32 ดาวิดก็ทูลซาอูลว่า อย่าให้จิตใจของใครฝ่อไปเพราะชายคนนั้นเลย ผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทจะไปสู้รบกับคนฟิลิเตียคนนี้ เมื่อฟิลิเตียส่งยอดนักรบของเขาคือโกลิอัทที่มีร่างกายสูงใหญ่และชำนาญการรบมาท้าทายกองทัพอิสราเอล กษัตริย์ซาอูลและอิสราเอลตกใจและหวาดกลัวอย่างยิ่งต่อโกลิอัท จิตใจของพวกเขาก็ฝ่อไป ไม่มีกำลังใจที่จะต่อสู้หลงเหลืออยู่ แต่เมื่อดาวิดซึ่งเป็นเด็กเลี้ยงแกะได้ยินคำเหยียดหยามของฟิลิเตียต่อกองทัพของพระเจ้า เขามีความหวงแหนต่อนามของพระยาเวห์อย่างยิ่ง และเชื่อมั่นในพระเจ้าที่จะต่อสู้กับโกลิอัท ดาวิดแม้ตัวเล็กแต่หัวใจของเขายิ่งใหญ่ ไม่เหมือนกับกษัตริย์ซาอูลที่ตัวสูงใหญ่แต่หัวใจเล็ก ดาวิดมองดูที่พระเจ้าและเชื่อมั่นในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ไม่ได้มองดูศัตรูว่าจะใหญ่โตแข็งแรง ชำนาญการรบแค่ไหน เพราะขนาดของรูปร่างไม่สำคัญ เท่ากับขนาดของหัวใจและความเชื่อ ดาวิดจึงสามารถฆ่าสิงโตและหมีได้ด้วยการช่วยกู้ของพระเจ้า วันนี้เราก็เผชิญโกลิอัทยักษ์ใหญ่ในชีวิตของเราแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคเรื่องการเงิน การงาน ครอบครัว ความสัมพันธ์ สุขภาพ และพันธกิจ ให้เรามีหัวใจและความเชื่อเหมือนดาวิด เชื่อมั่นในพระเจ้าของดาวิด เราจะพิชิตปัญหาในชีวิตได้ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ